สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาเบิ่งลูกหมูอีกนะครับ หมูขุนครับ ขาวดำพันธุ์เปียแตงครับ นี่ครับ มีอยู่สี่โตครับ นี่ครับ ขาวดำครับ พันธุ์เปียแตงครับนี่ ครับ กำลังงามครับ นี่ครับ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อครับ ตัวใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับ หมู 2 อาทิตย์กว่าๆ ครับ ครับ ดูดกินน้ำเป็นแล้วครับ กำลังเป็นตาฮักครับ ตัวใหญ่ไวเนาะอาเนาะ ตัวแม่มันจ่อยๆ บ่ครับนี่
เออ แม่มันกินนมหลาย ตัวมันโหกแฮง
ครับ กำลังเป็นตาฮักครับ โอ้ ใหญ่เร็วคัก ใหญ่เร็วคักวะ <laughs> แป๊บเดียว
ได้จักมื้อ
จักมื้อครับ 2 อาทิตย์กว่าได้บ่
วันที่ 20
ลายแหล้วเนาะงาม
แม่น
<laughs> น้ำตาล
ไล่
น้ำตาลดำ
ไล่ หมอวัดไล่หมอวัดตรงกลาง
หมออ่อน
โอ้
มันฉีดยาหมูบ่ฉีดเจ้าของก่อน
<laughs> ฉีด <laughs> ฉีดเจ้าของก่อน
เอาฉีดแม่เจ้ากินยากันเรื่องกันย่อยอยู่อีกเป็นแห้งไว้
ห่อนมันเอา
นี่ครับแม่ของ11ตัวว่าหั้นครับ ตัวนี้ครับ
เร็ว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 
ตัวนี้คอกสองครับนี่หมูขุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับคอกนี้ คอกว่าหั้น11ตัวครับ นั่นครับแม่เพิ่นครับ คอกแปดตัวแม่เพิ่นครับตัวนั้น ออกไล่ๆกันครับ
แล้วมันอยากมันขีดมันเกาะมันสนมันโถมันนี่แหละ นอน นอนโอ้โห เอ๊ะ
เป็นแผลบ่แม่นแต่ขึ้นรถว่าหั้นน่ะบ่
โอ้มันขึ้นกงบ่
เอาขึ้นกรงหั้น มันร้อนมันเดะนั่น
ฮ้อนเป็น
นอน
ไปช่วยไปออกนี่สิเอา บ่นี่คอกมันสิคอกอีจ้อยนี่สิน้ำมันนั่น
<laughs> มันเย็นมัน
เย็นโอ้
เว้นมันต้องตีพื้นก่อนแหละตีให้มันเย็น
อืม
จังตีเจ็ดตัวมันตีมัน
ยามนั้นไอ้อายร้อนมันออกเนาะ
เอออย่ามันนอกตีให้มันเปียกซะก่อน
ยามมันนอนมันจั่งบ่ร้อน
ก่อน
มันมักแล้วนี่เนาะอาเนาะ
เออมากแล้วเนี่ย
มันเย็น <laughs>
อ๋อเด้อ บ่ได้ ธรรมชาติต้องเกา ต้องเกาต้องสีแหละ เอออาจจะที่แห้งก็เลยได้แหละ
อีก2 เดือนจั่งสิต่างตาครับ นี่ครับ ขนาด2 อาทิตย์กว่าๆครับนี่ เริ่มต่างตาครับบ่ได้มาเบิ่งโดน อีก2 เดือนจั่งสิใหญ่ครับนี่ ให้หัวอาหาร แบบสูตรครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3ครับ สูงสุดให้แค่เบอร์3ครับ โปรตีนมันหลายครับ1 ถึง 3นี่ครับพันธุ์เปียแตง ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วยที่นี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ